สวัสดีครับ กลับมาพบกับช่อง OH! POR Channel กันอีกแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเลยจ้ะแอดมาหวีดน้องลิซ่านะครับ เพราะว่าล่าสุดน้องลิซ่าไปปรากฏตัวที่ French Luxury Brand of Hyundai Department Store พังโยนั่นเองนะครับ อ่านพังโยถูกหรือเปล่านะครับ ซึ่งเป็นการที่น้องลิซ่าของเรานั้นไปเยี่ยมเยียนแล้วก็ไปออกงานที่ store ตัวนี้นะครับ เป็น store ของ Celine นะครับ แล้วก็แต่งตัวแบบว่า ชุดแบบดูง่ายๆ สบายๆ ด้านบนจะเป็นแบบว่าคล้ายๆเสื้อไหมพรมแบบเป็นสูทนิดๆไหมพูดยังไงดีล่ะแอดก็อธิบายชุดไม่ถูกแต่เอาเป็นว่าน้องดูแบบแต่งตัวเรียบๆแต่หรูนะครับใช้ผมดำยาวแต่งหน้าเบาๆสบายๆแต่กรีดตาคมนิดนึงนะแล้วก็สะพายกระเป๋า Celine แต่งตัว Celine จัดเต็มแต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานจริงๆแอดคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนของกางเกงขาสั้นของน้องที่โชว์กล้ามเนื้อขาที่แบบเป็นนักเต้นของกลุ่มของเรานั่นเองนะครับต้องบอกว่าโอ้โหขาสวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้ามันน่ามองไปหมดเลยภาพที่แอดเอามาฝากเนี่ยก็แบบน้องลิซ่าเตะท่าได้โคตรปังไม่ว่าจะหันองศาด้านไหนนะครับก็เหมือนตุ๊กตามีชีวิตเดินได้จริงๆเพื่อนๆโอ้ยแอดหยุดพูดไม่ได้แล้วจริงๆเพราะว่าน้องเนี่ยสวยมากๆในวันนี้นะครับแน่นอนว่าการที่น้องไปปรากฏตัวครั้งนี้จะต้องเป็นการกระตุ้นยอดขายให้กับแบรนด์ Celine ในประเทศเกาหลีอย่างหนักหนามากขึ้นแล้วก็ทั่วโลกไปด้วยนะครับเพราะน้องลิซ่าปรากฏตัวทีไรก็ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของมุมโลกก็กระตุ้นยอดขายแล้วก็อย่างที่แอดเคยพูดไปแล้วแหละขนาดน้องเอาแบรนด์ที่น้องไม่ได้เป็นพรีเซนเตอร์มาใช้หรือมาถือแป๊บนึงอย่างเงี้ยคนก็จับจ้องกันแค่วินาทีเดียวก็ยังจับทันเลยจ้ะแล้วไปซื้อตามกันแบบโอ้โหยกใหญ่กันเลยทีเดียวนะแล้วต้องบอกว่าเป็นความน่ายินดีที่วันนี้น้องลิซ่าเราได้ไปออกงานกับเขาบ้างนะแต่งตัวไม่ต้องแรงแล้วเพราะคนมันดังแล้วเดี๋ยวแต่งตัวมากๆเข้าเดี๋ยวเด่นเกินไปเดี๋ยวคนเนี่ยจะวิ่งเข้ามาอแบบมากระชากน้องไปขอลายเซ็นนะจ๊ะไม่ได้นะ
Like,
และที่แอดชอบมากๆก็คืออย่างที่บอกไปนะครับว่าน้องเนี่ยผมดำขับยาวนะครับไม่ว่าจะมุมไหนดูดิมุมด้านข้างมุมด้านหน้ามุมด้านไหนๆโอ้โหตุ๊กตาบาร์บี้มีชีวิตนี่เองจ้าโอ้ไม่รู้จะพูดอะไรดีก็เอาวิดีโอไปดูประกอบกันด้วยนะจ๊ะคือแบบหวีดไม่ไหวแล้วว่าตอนเนี้ยคือแอดพูดไม่ออกเห็นลุคนี้แล้วก็กรี๊ดลั่นบ้านไปเลยนะเพราะว่าเหมือนลุคตุ๊กตาที่แบบว่าผมดำยาวทาลิปสติกเบาๆตากลมโตจมูกโด่งกำลังดีใบหน้าเล็กตะมุตะมินะจ๊ะ โอ้ยเห็นแล้วก็ไม่ไหวแล้วนึงมีโมเมนต์น่ารักมากมายแล้วก็มีการที่น้องออกมาแบบทำการให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นนะครับอาจจะไปดูสั้นๆกันสักนิดหนึ่งนะครับ
안녕하세요. 아이스 매거진 구독자 여러분, 저 LISA입니다. 제가 지금 더현대 판교 팝업 스토어 셀린 와 있는데요. 재밌게 놀다 갈게요.
เป็นไงคนมันจะน่ารักนะจะพูดอะไรจะทำอะไรก็น่ารักเป็นธรรมชาติแล้วก็ไม่ต้องพยายามนะครับเพราะตอนนี้ดังไปทั่วโลกแล้วนะครับ โอ้ยยิ่งพูดก็ยิ่งภูมิใจเอาเป็นว่าแอดก็มาฝากกันสั้นๆให้หวีดกันประมาณนี้นะครับอ่ะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีจ้ารันรูปภาพไปยาวๆเลยเด้อบุย